ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้และเชื่อว่าทุกคนอยากมีความสุขและประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นไพ่ใบนี้อยู่ อย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นัทอยากให้ทุกคนนั้นค่อยๆหันหน้าเข้ามาคุยกันค่ะ เพราะความสำเร็จในวันนี้ ความสุขในวันนี้จะเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าเรานั้นหันหน้าเข้ามาคุยกัน แต่มีสิ่งที่อยากจะเตือนเอาไว้นั่นคือ การที่เราจะหันหน้ามาคุยกันได้นั้น อย่าใช้อารมณ์โดยเด็ดขาดนะคะ ขอเพียงแค่เราใช้เหตุผลและการเห็นอกเห็นใจกัน การพูดคุยในครั้งนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะว่าให้โฟกัสถึงใจเขาใจเรา ทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้ยึดมั่นถึงคนอีกคนหนึ่ง สิ่งนี้จะช่วยทำให้เรื่องราวในวันนี้ของคุณนั้นมีความสุขขึ้นได้และประสบความสำเร็จขึ้นได้อย่างแน่นอน ทุกๆเรื่องราวนั้นบ่งบอกถึงตัวตนของเราและเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะส่งผ่าน สิ่งต่างๆมาให้เพราะตัวของเราค่ะ บางครั้งบางทีเราเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป เราคิดถึงตัวเราเองมากเกินไป และมีโลกส่วนตัวที่ค่อนข้างสูง ฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรก็แล้วแต่เราจึงมักคิดในมุมของตัวเราเป็นสำคัญ ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้คุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นสถานะใดความสัมพันธ์ใด และอยากให้ทุกคนกลับมาค่อยๆคุยกันดีๆนะคะ แล้วทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทุกๆอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องนี้อยากให้ทุกคนนั้นค่อยๆลองพิสูจน์ ค่อยๆลองเรียนรู้ ฝึกและฝืน อารมณ์ไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราคิดถึงใจเขาใจเรา ค่อยๆมองในมุมเขา แล้วเราจะเข้าใจในเหตุผลของเขาค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีความคิดแบบนี้ ถ้าหากว่าคุณกำลังเจอเรื่องแบบนี้ ลองคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยนะคะ ว่าเราผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างไร